ตอนนี้อายุเท่าไหร่
7 ขวบครับ
เรียนอยู่ที่
บ้านครูอ้วนรับสอนร้องเพลงครับ
ติดต่อได้ยังไง เฮ้ย
อะไร
ดูอะไร
เบอร์โทร
อ๋อ
0982898839 ครับ
เพราะครั้งที่แล้วจำไม่ได้ไงจำเบอร์ไม่ได้
เบอร์ใคร
ครูอ้วนจันทิมาทองขจรครับ
อ๋อครูที่สอนเรามา
ครับ
พร้อมจะโชว์หรือยังครับ
พร้อมนะครับ
เพลงคือ
สาวบางโพครับ ใครเต้นได้ขอให้รวยๆนะครับ อยู่บางโพก็จากบางโพเคยอยู่บางโพก็จากบางโพอ่ะ อยู่บางโพคิดถึงบางโพอ่ะ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสนิทน้ำหงิดมันหงุดและมันเหมือนบางโพอ่ะ อยู่บางสื่นก็มือไม้อ่อนอยู่บางซอนสาทรไม่โกอยู่บางใหญ่แล้วไปบ้านโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไงอ่ะ อยู่บางนาก็ อยู่บางมดไปกันใหญ่อยู่บางดักก็ไม่มีรักใครอยู่บางแบ่งก็ไม่เหมือนบางโพอ่ะ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางผีก็เที่ยงกับแม่อยู่บางกวยก็เลี้ยงคนแก่ท่าเจ็บเกี้ยก็ต้องตักบางโพอ่ะ โอ้โอ้ยอะโอ้โอ้ย บางโพ ซอยสนิทชิดทั้งพี่ได้เรทิวฟังบ้านปวดอีฉายังไปร่วมงานร้องลำกันนั้นสี่แยกบางโพอ่ะ จากบางโพไปเสียตั้งนานอยู่ทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาเล่มสาวบางโพโอ้โหโอ้โหน้ำมันโกจริงๆอ่ะ โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ โอ้ยคิดถึงบางโพอยากกลับบางโพแล้วจ้า บางบอนก็จากบางโพอยู่บางไทรก็จากบางโพ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ ขอบคุณครั บ
เดี๋ยวเมื่อกี้ เนื้อร้องมันหายไปไหนเนื้อร้องมันหายไปไหน
มันเกิดอะไรขึ้น
เต้นจนลืมครับเต้นจนลืมครับ
ออกสเต็ปเยอะไปหน่อย ลืมร้องไปเลย
อ่ะคณะกรรมการครับคุณพ่อ
โอ้โห ทะลึ่งตึงตังได้ผลเนี่ย ก็ขอให้
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่านั่งลุ้นตลอดเลยนะคะว่าจะจบเพลงไหมและระหว่างที่ร้องไปมีเพี้ยนมีผิดมีลืมบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรยัง entertain ได้อยู่แล้วก็ยังเดินซ้ายเดินขวาสนุกสนานมากเป็นเด็กที่พูดจาอักขระดีมาก
ครับ
รอเรือรอลิงถูกต้องเลย แล้วก็ชอบชุดนี้มากวันนี้เป็นเฮ่งเจียเลย แต่น่ารักค่ะเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องการทำได้สุดยอดสำหรับอายุแค่นี้ถือว่าแบบที่สุดแล้วนะลูกนะนะคะความสามารถนี่ล้นจริงๆถึงแม้ว่าจะลืมบ้างอะไรบ้างแต่ยังกลับมาได้ที่เดิมแล้วก็สามารถที่จะทำได้ดีมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ลูกนะ
ขอบคุณครับ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เรื่องการแสดงการเต้นเนี่ยผมว่า ไม่มีใครสู้ได้นะ
ใช่แบบว่าหนูทำเอาทั้งสตูขำหนูนะลูกนะ
เอาละจะให้เวลาพูดจะพูดอะไรเชิญครับ
แม่ครับ ผมทำเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ คนที่ชมรายการนี้อยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องการด้วยนะครับ
น้องการฝากเบอร์โทรน้องการไว้อีกรอบหนึ่ง
ติดต่อได้ยังไงน้องการ
09
8
8
2 8 9
เลยอ่านเลย
289 8839ครับ ขอบคุณครับ
โทรศัพท์อีกนะเนี่ยสองอย่าง
แต่ไม่ลืมท่าเต้นเมื่อกี้มีทั้งหมด4ท่า ไอ้ท่าที่เดินปาโลมาใช่ไหม เดินยังไงเดินยังไงเดินยังไง
มาเดี๋ยวพี่ถือให้ คิดเองปะ